วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงาน ด้านการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน สนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายปิยะ ปิจนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ให้การต้อนรับ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วย กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนนี้เดิมชื่อ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2512 และได้เข้าเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เมื่อปี 2556 ให้บริการด้านการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาส ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ ลักษณะแบบอยู่ประจำและไปกลับ จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ที่บูรณาการร่วมกับเครือข่ายสถาบันการศึกษาในพื้นที่ จัดทำหลักสูตรวิชาชีพ ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคนางรอง วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ และวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดง จำนวน 3 สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ และสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ปัจจุบันมีนักเรียน 883 คน มีครูและบุคลากร 94 คน มีนางสาวปนัดดาจันทวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่นำหลักสูตรจินตคณิตมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จในการพัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และฝึกทักษะการคิดเลขโดยใช้จินตภาพ จนเกิดการต่อยอดและพัฒนาเป็นหลักสูตรทางการเรียนการสอน ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ ทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ทักษะการสร้างหุ่นยนต์ coding และปัญญาประดิษฐ์หรือ AI รวมทั้งทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับ โรงเรียนนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2537 แบบอยู่ประจำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รับนักเรียนที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะแถบชายแดนไทยกัมพูชา ที่ด้อยโอกาสและขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันมีนักเรียน 589 คน มีครูและบุคลากร 94 คน มีนายพูนศักดิ์ ตุลวิภาค เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 มีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญไปมอบให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนมุ่งพัฒนาแผนการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน ที่ถือผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการอ่านออกเขียนได้ โดยเฉพาะภาษาไทย เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่ใช้ภาษาถิ่นที่มีความหลากหลายในการสื่อสาร ประกอบด้วย ภาษาลาว ภาษาเขมร ภาษาส่วย และภาษาเยอ และเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถครอบคลุมทุกด้านมิติ โรงเรียนมีการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะด้านกีฬา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และมีประสบการณ์ตามความสนใจ อันเป็นการสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเข้าถึงการศึกษาที่ดี มีคุณภาพอย่างแท้จริง